สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่เจาะลึกข่าวร้อนครับ การเมืองไทยกลับมาร้อนระอุอีกครั้ง หลังจากที่เราได้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่เป็นที่เรียบร้อย เปิดประชุมสภาวันแรกก็เจองานเข้าทันทีครับ
ใช่เลยค่ะคุณวีระ เรียกว่าเป็นบทพิสูจน์ฝีมือรัฐบาลใหม่ตั้งแต่วันแรกเลย โดยเฉพาะความสำคัญกับประเทศเพื่อนบ้าน ที่ดูจะร้อนแรงแซงทุกประเด็นในตอนนี้เลยค่ะ
คุณนารีกำลังหมายถึงความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ เพราะเปิดเช้ามาวันนี้ สมเด็จฮุนเซน ประธานองคมนตรีกัมพูชา ก็สร้างแรงสั่นสะเทือนด้วยการโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวแบบดุเดือดเลยค่ะ ท่านประกาศกร้าวว่าเขมรจะไม่ทนอีกต่อไป
โอ้โห ใช้คำว่าไม่ทนเลยทีเดียว ถือว่าเป็นการส่งสารที่แข็งกร้าวมากนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับคุณนารี
ท่านระบุว่าทนกับสิ่งที่ท่านเรียกว่าคำขู่ของไทยไม่ไหวแล้วค่ะ พร้อมกันนี้ยังสั่งการผ่านสื่อไปถึงนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตซึ่งก็คือบุตรชายของท่านให้พิจารณามาตรการตอบโต้ขั้นเด็ดขาด นั่นคือแบนสินค้าไทยทุกอย่างค่ะคุณวีระ
ทุกอย่างเลยเหรอครับ นั่นหมายรวมถึงอะไรบ้าง
ทุกอย่างจริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง ก๊าซหุงต้ม ไฟฟ้า ไปจนถึงสินค้าอุปโภคบริโภคทุกชนิด ท่านพูดชัดเจนว่าให้เลิกซื้อจากไทยโดยเด็ดขาด นี่คือมาตรการตอบโต้ที่รุนแรงมากนะคะ ถ้าเกิดขึ้นจริง มูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจมหาศาลแน่นอน
แล้วอะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ท่านออกมาเคลื่อนไหวรุนแรงขนาดนี้ครับ
สมเด็จฮุนเซนอ้างในโพสต์ของท่านเลยค่ะว่า ที่ผ่านมาเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดปัญหาขึ้น ฝ่ายไทยมักจะข่มขู่กัมพูชาว่าจะตัดระบบสาธารณูปโภค ท่านถึงกับใช้คำพูดที่น่าตกใจว่า พวกเขาคือฝ่ายไทยบอกว่าเราจะตายถ้าพวกเขาไม่ส่งออกมาให้ ซึ่งเป็นการกล่าวอ้างที่รุนแรงมาก
เดี๋ยวนะครับ ผมทำข่าวการเมืองและต่างประเทศมาหลายปี ยังไม่เคยได้ยินเจ้าหน้าที่ระดับสูงของไทยคนไหนออกมาพูดจาในลักษณะนั้นเลยนะครับ นี่เป็นข้อมูลที่น่าแปลกใจมาก ไม่แน่ใจว่าเป็นการตีความหรือท่านไปได้ยินมาจากแหล่งไหน
นารีก็คิดเหมือนกันค่ะ แต่ท่านยังพูดต่อไปอีกนะคะ บอกว่าแม้พวกเราจะไม่มีกิน ก็อย่าไปพึ่งพวกเขา เราต้องหาแหล่งอื่นมาสนับสนุน เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้ง เป็นการปลุกใจคนในชาติของท่านอย่างชัดเจนเลยค่ะ
ซึ่งสถานการณ์แบบนี้มันก็สอดคล้องกับภาพที่เราเห็นจริง ๆ ที่ชายแดนนะครับ อย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาที่จังหวัดสระแก้ว มีคนไทย 3 คนต้องเสี่ยงชีวิตมุดรั้วลวดหนามหนีตายออกจากบ่อนคาสิโนในปอยเปตเพื่อกลับมาขอความช่วยเหลือจากทหารไทย นี่สะท้อนว่าปัญหาอาชญากรรมข้ามแดน และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ที่รอการแก้ไข
และแน่นอนค่ะ เรื่องร้อนๆ แบบนี้ถูกหยิบยกไปเป็นประเด็นในสภาทันที ในการเปิดประชุมวันแรก คุณณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ จากพรรคประชาชน ในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน ก็ลุกขึ้นตั้งกระทู้สดเรื่องนี้กับรัฐบาลเลยค่ะ
เป็นการเปิดเกมของฝ่ายค้านที่รวดเร็วและตรงเป้ามากนะครับ เพราะเป็นเรื่องที่กระทบทั้งความมั่นคงและเศรษฐกิจ แล้วทางรัฐบาลว่าอย่างไรบ้างครับ
ผู้ที่ลุกขึ้นตอบกระทู้คือ บิ๊กเล็ก พลเอกณัฐพล นาคพนาชิต รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งตอนนี้ก็ทำหน้าที่รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอยู่ด้วย และท่านก็ได้เปิดเผยข้อมูลเบื้องหลังที่น่าสนใจมากค่ะ
ข้อมูลอะไรครับ
บิ๊กเล็กเล่าในสภาเลยค่ะว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยท่านนายกแพทองธารเนี่ยอึดอัดกับโพสต์ของสมเด็จฮุนเซนมาก ถึงขั้นอยากจะโพสต์ Facebook ตอบโต้แบบทันควันเลยค่ะ แต่ตัวท่านเองนี่แหละค่ะ ที่เป็นคนเข้าไปเบรกและขอร้องเอาไว้ บอกท่านนายกว่าใจเย็นๆก่อน อย่าเพิ่งตอบโต้ เพราะเกรงว่าสถานการณ์จะยิ่งบานปลายและแก้ไขได้ยากขึ้น
โอ้โห นี่เป็นข้อมูลหลังม่านที่น่าสนใจมากนะครับ แสดงว่าท่าทีของรัฐบาลไทยคือ พยายามจะลดความร้อนแรงของสถานการณ์ลง ไม่ต้องการสาดน้ำมันเข้ากองไฟ แต่ดูเหมือนฝั่งกัมพูชาจะคิดตรงกันข้ามเลยนะครับ
ตรงกันข้ามแบบสุดขั้วเลยค่ะคุณวีระ เพราะหลังจากที่บิ๊กเล็กชี้แจงในสภาไปไม่นาน เตียเซฮา รัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ของกัมพูชา ลูกชายของพลเอกเตียบันที ก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กสวนกลับทันทีเลยค่ะ
ว่าอย่างไรครับคราวนี้
ท่านเตียเซฮาบอกว่าที่รัฐมนตรีไทยบอกว่าสถานการณ์ชายแดนมีสัญญาณบวก และเริ่มมีการพูดคุยกันแล้ว นั้นไม่เป็นความจริง เขายืนยันว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยอย่างเป็นทางการกับฝ่ายไทยเลย การหารือครั้งสุดท้ายคือวันที่ 5 มิถุนายนที่สระแก้วโน่นเลย แล้วท่านก็ตบท้ายด้วยการโยนกลับมาเต็มๆว่าเขมรไม่ได้เป็นฝ่ายปิดด่าน แต่เป็นกองทัพไทยที่เริ่มก่อน ดังนั้นถ้าจะแก้ปัญหานี้ไทยก็ต้องแก้ด้วยตัวเอง ไม่จำเป็นต้องมาคุยกับกัมพูชา
โอ้โห เท่ากับว่าตอนนี้ทั้งสองฝ่ายสื่อสารกันคนละเรื่องเลย ฝั่งเราบอกว่ากำลังจะดีขึ้น เริ่มคุยกันแล้ว แต่อีกฝั่งบอกว่ายังไม่ได้คุย แถมยังเป็นความผิดของไทยอีกด้วย แล้วที่น่าสังเกตคือสมเด็จฮุนเซนเองก็เดินสายการทูตรอบทิศเลยนะครับ ทั้งไปสิงคโปร์ พบผู้นำญี่ปุ่น เหมือนกำลังสร้างพันธมิตรใหม่ๆ และลดการพึ่งพาประเทศไทย
แล้วแบบนี้รัฐบาลใหม่ของเราควรจะวางท่าทีอย่างไรต่อไปดีคะคุณวีระ ในเมื่อสถานการณ์มันดูจะซับซ้อนและเปราะบางเหลือเกิน
เป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายมากสำหรับรัฐบาลชุดนี้ โดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่ ที่จะต้องเข้ามาจัดการปัญหานี้ สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือการสร้างช่องทางการสื่อสารที่เป็นทางการและชัดเจน ต้องหาทางพูดคุยเพื่อลดความเข้าใจผิด และต้องมีท่าทีที่สุขุม แต่หนักแน่น เพราะเรื่องนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อปากท้องและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนคนไทยตามแนวชายแดนครับ
คงต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดค่ะ ว่ารัฐบาลจะคลี่คลายสถานการณ์นี้ไปในทิศทางไหน สำหรับวันนี้เจาะลึกข่าวร้อนหมดเวลาลงแล้วค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ